วันนี้ผมได้ดัดแปลง ที วี Man เป็น Titan ที วี Man จากนั้นผมได้พาไปทดสอบความสามารถอันสุดยอดของ Titan ที วี Man ผมจะรอดจาก Skibidi หรือเปล่านั้นจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันครับ
ฮัลโหลครับ มีใครอยู่หรือเปล่า
เออพี่บ่าวมีใครอยู่ไหมครับพี่บ่าว้
โอ ยใครเสียงดังตอนนี้เนี่ย
มีใครอยู่ไหมครับ อันนี้อะไรเนี่ย นี่มันห้องอะไรเนี่ย โอ้โห แอร์เป็นล้านตัวเลย
เอ้ยเสียงดังครับผม
เอาว่าไงครับด็อกเตอร์
ครับผมสวัสดีครับ
ทำไมเสียงในมือถือกับเสียงตัวจริงไม่เหมือนกันเลย คนละคนเหรอครับเนี่ย
อันนี้ผมเพิ่งกินยาอมมาครับ อันนี้เพิ่งกินมา
อ๋อ โอเค โอเค แล้วทำไมครับผมพาเพื่อน ที วี Man มาแล้วเนี่ย
ไหนไหนครับในในในทีวีไหมครับ
นั่นน่ะ นั่นน่ะครับ เฮ้ย นั่งเล่นเกมอยู่เหรอ
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยนี่
อะไรครับพี่บ่าวมีอะไรครับพี่บ่าว
อุ้ยคนใต้เหรือนี่
มองไม่ใช่ครับแค่ผู้ชายครับ
โอ้โอ้โอ้แล้วแล้วแล้วอะไรเนี่ยโอ้มาเล่นเล่นโกงเล่นเกมโอ้
แล้ว แล้วนี่จะพาเขามาทำอะไรครับเนี่ย
มีงานมีงานใหญ่
งานใหญ่อะไร แล้วผมเกี่ยวอะไรเนี่ย
กิบดี้บุกเมือง
ผมกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
เอาไม่ได้อะไรคุณจะมากลับมงกลับบ้านนี่คุณมาเลยคุณก็ต้องมา
แล้วผมเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ ผมว่าผมไม่เกี่ยวนะ
อ่ะ อ่ะที่ผมมีงานวันเนี้ยคือผมจะอัปเกรดให้เนี่ย เอ้าเอ้า
เอ้า
เอ้า
อะไร อะไรครับ
อะไรอ่ะเอ้าโอ
อะไรครับด็อกเตอร์
้
เอ้า เอาจอคอมหายไปไหนอะด็อกเตอร์
จอโอ้
อ๋อ อยู่ที่ผม อยู่ที่ผมเดี๋ยวผมวางให้
โอ้โอ้วางครับเอา
เอาเอา เอา เอา
เอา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 
เอา เอา เอาไปเรื่อยแล้วแย่แล้ว
โอ้พอเลยพอเลยเนี่ยเอาเอาพอเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมา
โอเค ผม ผม ผมขอโทษครับ ผมขอโทษ
เอา
อ๋อ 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 ด็อกเตอร์ โอ้โห ไม่ต้องแล้วครับ
อ่ะอ่ะ
ไม่ต้องวางแล้ว ผมว่าเรามาคุยเรื่องงานกันดีกว่ามา
คุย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 ก่อนดีกว่ามาผมว่า
ไหนครับ คุณจะอัปเกรดอะไรครับ
คือผมว่าผมจะอัปเกรดเนี่ย Titan ที วี Man คนเนี้ยเอ้ย ที วี Man ปกติสิอ่ะเป็น Titan ที
อ่า
วี Man
ไป ไปไททัน เป็นไททันทีวีแมน
ใช่คือผมคิดว่าเขาก็น่าจะมีคุณสมบัติพอเหมือนกันถ้าไม่นับอ่าสติปัญญาเขาอะนะ
<laughs> เอ้า แล้วคุณจะไปว่าสติปัญญาเขาทำไมเออ
อุ้ย เนี่ยคุณดูดิเขาทุบคอมเล่นเอาเอาอีกแล้วเอ้ย
เขาก็อยู่ของเขาเฉยๆเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
คุณคุณ
โอเค โอเค
โอ้
ด็อกเตอร์ ผมว่า ผมว่านะ เรา เรา เราอย่าให้เขาอยู่ใกล้คอมเลยดีกว่า
ใช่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 ผมว่า โอ้โหแล้วประตูเข้ามาคุณก็ไม่ปิดเนี่ยคุณเดี๋ยวคนเข้ามาฟัง
ว่าแต่ไอไอโอ๊ย ผมขอโทษ แล้วไอที่อัปเกรดไททันเนี่ยมันอัปเกรดสติปัญญาได้ไหมอะ
โอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะบางทีอาจจะหายไปด้วยก็ได้
อุ้ย โอเค ผมว่าเรารีบไปอัปเกรดกันเลยดีกว่านะ แล้วทำไมอ่ะ คุณจะอัปเกรดทำไมคุณมีเหตุผลอะไรที่ต้องอัปเกรดเนี่ย
คือมันมี Skibidi บุกเมืองมาเป็นระยะใหญ่แต่ว่า คือเราไม่มีแบบ ที วี Man เยอะขนาดนั้นตอนนี้เราจะต้องอัปเกรดคนนี้แหละ
อ่า แล้ว Cameraman ข้างในห้องนั้นไม่เอาไปใช้ประโยชน์หน่อยเหรอครับ
อันนั้นคนละฝ่ายกันอันนี้เป็นอันนี้เป็นฝ่ายเอ่อใช่มันคือฝ่ายผมนะ
โอเค เอาเป็นว่าเราไปอัปเกรดให้มันจบๆดีกว่าไป
ใช่แล้วเอ้าแล้ว
มาเร็วทีวีแมน
ที วี Man อยู่ไหนอะ
ไปอัปเกรดร่างกัน
โอ้โหเอ้า เอ้าเอ้าอยู่ไหน
<laughs>
เอ้าอ๋อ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 อยู่นี่อ๋ออยู่นี่อ๋ออ๋ออ๋อหาไม่เจอ
อ๋ออยู่นี่ อยู่นี่ <laughs>
อะไรคุณทำอะไรนี่พี่บ่าวพี่บ่าวทำอะไรนี่
หาไม่เจอ เอาตามมาตามมาครับตามมาครับ
มาครับ มาครับ อะไรเนี่ย แล้วผมเกี่ยวด้วยเหรอ ผม นี่ผมจะต้องไปด้วยเหรอ
เอาเกี่ยวสิคุณโอ้คุณมาขนาดนี้แล้ว
เงิน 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 ขึ้นมาแล้ว วู้ฮู้
นี่
มาเร็วมาเร็ว ที วี Man ทำไมคุณขึ้นช้าจังเลย
ทำไมพี่ ทำไมพี่บ่าวไม่มีรีบนี่
<laughs> พี่บ่าวเออทำไมบริษัทนี้ไม่มีลิฟต์อะครับ
เฮ้ยเราต้องแอบซ่อนเนี่ยคุณซ่อนไม่ให้ใครรู้ว่าที่เนี่ยเป็นศูนย์วิจัย
อ๋อโอเคโอเคโอเคตามนั่นแหละตามนั่นแหละ
นี่ก็ขึ้นไปเลยนี่
แล้วก็ขึ้นไปเลยเหรอ
เอ้าแล้วใครเข้ามาแล้วนี่ เอาประตูเปิดอยู่ประตูเปิดอยู่
ฮะ ประตูเปิดอยู่เฮ้ยนี่ แล้วทำไมมีหัวอะไรเนี่ย
สวัสดีครับพี่บ่าว
Speakerman มาจากไหนเนี่ย
อันนี้เป็นหัวจากเอ่อจากครั้งก่อนครับ
พี่บ่าวยืมได้คอมหน่อยครับพี่บ่าว
<laughs> อันนี้ก็จะเล่นคอมอย่างเดียวเลยเอ้าพังอีกแล้ว
เอ้ย เอ้า ทุบอีกแล้ว โอ้
เฮ้ยอันนี้แขนอะไรเนี่ยคุณอันบักเอกเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าเข้าอย่าเข้าคุณคุณอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าโอ้ย
คุณด็อกเตอร์นี่แขนอะไรอันบักเอกเลยเนี่ย
เอ่ออันนี้เป็นน่าจะเป็น เอ่อไม่ไม่ได้แขนหรอกอันเนี้ย
อ๋ออันนี้เป็นเอ้ยทำไมหน้าตาเหมือนตะหลิวเลยวะที่เราเจอร้านพ่อครัวเมื่อกี้
แต่ตอนนั้นเราจะส่วนขานะ
อุ้ยส่วนขานี่ส่วนอะไรเนี่ยนี่ส่วนแขนเหรอ
โอ้อันนี้แขนใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้แย่แล้ว
เอ้
แล้วอันนี้เราจะเริ่มมาเลยไหมครับเนี่ย
ย ผมว่าเราต้องเริ่มไปแหละอ่ะอ่ะงั้นงั้นเดี๋ยวนี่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 อ๋อ เอานี่นี่คุณคุณนี่คุณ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 เดี๋ยวคุณต้องยืนตรงนี้นะคุณนะแล้วก็ คุณ
ครับทำไมครับ
คุณคุณต้องออกนะผมไม่อยากให้คุณเห็นอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยโอ้โหคุณ
ทำไมอ่ะ มันมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นอะไรทำไมผมเห็นไม่ได้
คือมันเป็นภาพอุบาทตาคุณมันมันมันเห็นไม่ได้จริงๆคุณ
<laughs> พระอุบาทตาเลยอันนี้อัปเกรดอะไรแล้วอัปเกรดหรือคุณทำอะไรเนี่ย
อัพอัพเกรดคุณนี่คุณเห็นเครื่องไหมเนี่ยคุณโอ้
อ๋อโอเคโอเคอ่าอ่าออกให้แล้วครับตามตามตามอัธยาศัยนะครับตามสบายเลย
งั้นคุณนะอ่ะ โอเคงั้น
โอ้ย
อ่ะคุณนะ คุณคุณเข้าได้เลยนะเอาอะไรดิโอ้เล่นจอคอมอีกแล้วอ่ะคุณพร้อมแล้วใช่ไหมเนี่ยคุณ
อะไรเนี่ย
ผมหอมก็ได้ครับ
ผมอยากรู้อยากเห็นว่าทุกคนเดี๋ยวผมลองแอบเปิดประตูเข้าไปดูดิ
อ่ะ งั้น งั้นมาคุณงั้นมาคุณงั้นมา
อ้าว อ้าว
โอ้
อะไรวะอะไรวะ
ปล่อยผมปล่อยผม
เฮ้ยอะไรนะทุกคน
โอ้ยโอ้ยมาเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ย
โอ้โอ้โอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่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 ผมผมไม่เห็นอะไรครับผมไม่เห็นอะไร
เอ้ยเอ้ยโอ้ ย เอ้ยเอ้ย
ผมไม่เห็นอะไรเลยเมื่อกี้ผมไม่เห็นอะไร
เอ้ย ใครมาแอบดูเลยโอ้ย
โอ้ ผมผมไม่เห็นอะไรครับคุณผมยืนตรงนี้ตั้งนานแล้ว
อย่าแอบ อย่าแอบดูเข้าใจไหมโอ้ ไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะทุกคนผมเห็นภาพบาดตาเหลือเกินผมเข้าใจแล้วทำไมเขาไล่ผมออกมา
อ่ะ อ่ะเอาคุณไปคุณ
ว้า
อ่ะเอาเอาคุณไปคุณคุณไปคุณอ่ะเฮ้ย ไหนอยู่ไหนเนี่ยเอ้า เอาหายไปไหนอ่ะ
ใกล้เสร็จแล้วอย่างเนี้ย รอนานแล้วนะเนี่ย
เอ้า
โอ
อุ้ย้คุณคุณเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยคุณคุณคุณอยู่ไหนอืมไปแอบที่ไหนอีกนะ
ย
ไม่ต้องมายุ่งกับผม
เฮ้ย มานี่มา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 มามามานี่เลยมานี่เลยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ใครอ่ะ
ไม่ต้องมายุ่งกับผมคุณช่วยผมด้วยคุณช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
เฮ้ย เฮ้ยปิดล็อกเลยเนี่ยล็อกมามาเฮ้ย
อะอะไรเนี่ยเขานี่เขาเล่นเขาเล่นอะไรกันเนี่ย
อ้า ช่วยผมด้วย
อืม
ยังไม่เสร็จอีกเหรอครับ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยใครเปิดเอ้ยคุณลงมาเลยนะคุณลง
ผมไม่ได้เปิดผมไม่โอเคโอเคโอเค
โอ้คุณลงมาเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเร็วๆหน่อยดีผมรอมันนานแล้วเนี่ย
มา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 คุณมาคุณมาคุณมาอืม
อ่า ปล่อยผม
โอ
ปล่อยผ้ ม
โอ้
อะไรวะเขาโอ้อะไรวะเนี่ย
อุ้ยผมใกล้ใกล้แล้วคุณคุณใกล้แล้วคุณคุณใกล้แล้วคุณอุ้ยอุ้ยโอ้ยเสร็จแล้วอืม
โอ้ยเจ็บ
อุ้ย
อันนี้เสร็จแล้วเหรอครับอันนี้ผมนั่งรอตรงนี้ข้างนอกนานมากเลยนะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยผลดีจริงๆเลยมามาเลยคุณคุณมาดูเลยเนี่ย
ไหนครับ
เป็นไง
โว้
เป็นไง
โอ้นี่ไททันใหญ่แค่นี้เองเหรอครับเนี่ย
อุ้ยใหญ่แล้วเนี่ยอืมเดี๋ยวมันกลายร่างได้อีกผมบอกเลย
อ๋อมันใหญ่ได้กว่านี้อีกเหรอ
ใช่ใหญ่ได้กว่านี้เยอะเลยเนี่ย
โอ้ my gosh
เฮ้ย
โอ้ my gosh
อุ้ยงั้นเดี๋ยวผมว่าเราไปดูหน้าตาของคุณดีกว่านะผมว่า
แล้วเมื่อกี้คุณทำอะไรกันเนี่ยทำไมมันแปลก
เฮ้ยผมไม่ทำอะไรผมก็เนี่ยพาเขาเข้าเครื่องนี่เฉยๆเนี่ยถามเขาดูได้นะเมื่อกี้
ๆเออแล้วเข้าเครื่องอะไรมันแปลกขนาดนี้เนี่ยฮะ
ไม่แปลกอะไรเครื่องปกติเนี่ยคุณมาอะไรสงสงสงสัยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมผมผม ผมผมคิดไปเองแหละผมขอโทษผมขอโทษ
โอ้คิดไปทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยคุณทีวีแมนคุณดิ่งลงอย่างนั้นเลยเหรอ
ผมไม่ปาผมไม่เป็นไรหรอก
โอเค
นี่
เป็นไททันแล้วหล่อขึ้นเยอะแล้วเนี่ย
ใช่หล่อจริง
ไม่จริงไม่จริง
หล่อมาก
สมแล้ว
ด็อกเตอร์ ผมแล้วว่าด็อกเตอร์นิสัยแปลก
<laughs>
นี่
ไหนเรามาดูหน้าตาของคุณกันหน่อยผมอยากให้คุณเห็นหน้าตัวเองมากตอนนี้ผมเป็นโคตรหล่อ
นี่นี่นี่มา นี่คุณมาเลยคุณมาเลย นี
ๆอืม
่ อุ้ยตัวเองก็หล่อเหมือนกันเนี่ย วิ
เอาด็อกเตอร์ไม่ได้ดูตัวเองสิให้ไททันทีวีแมนมาดูสิเอาเข้าไปไหนแล้วล่ะ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ ไหน เอ้าไหนทีวีแมนอ่ะ
นี่มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตัวใหญ่เขาแป๊บนึง
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โห
เฮ้ยเกี่ยวเลย
ตัวใหญ่เข้ายาก
อันนี้มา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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผมโดนโกงช็อตไฟฟ้า เป็นไงเป็นไง
อู้นะเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยแค่ตัวใหญ่ขึ้น
เอา
เอ้าไม่เหมือนโอ้อะไรเนี่ยเนี่ย
เอา โอ้ยนี่หล่อขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ด้านหลังมีแบบไอ้ลงลงแหลมๆอะไรเนี่ยอู้
มีลำโพงติดอยู่ไหล่ด้วยโอ้โหมีติดที่อกด้วยอื้อหือน่าทัชมากเลยอ่ะ
แบบ เท่มากเท่มาก
อืมโคตรเท่
เออเฮ้ยก็ พูดถึงหน้าตาก็หล่อหล่อเหมือนกันเนี่ยใช่ไหม
ใช่หล่อมากแล้วไงต่ออ่ะ
เออเอางี้แล้วกันผมเล่าภารกิจแล้วกันก็คือมีมีที่เขาโทรมาบอกเนี่ยฝ่ายประชาสัมพันธ์นะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปปราบแต่ว่า เนี่ยเราจะทดเอ้ยแล้วคุณตีผมทำไมเนี่ยอู้
โทษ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 ผมกดผิด
อ่ะ เอ๊ะโอ้โอ้
มามาคุณคุณพูดต่อเลยคุณพูดต่อเลย
โอ้โอ้โอ้โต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 โอ้โอ้
อ๋อโต๊ะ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  เอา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 
โอ้
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณพูดให้จบก่อนคุณพูดให้จบก่อน
เอ้ย ก็คือ
คุณพูดให้จบ
เราจะไปทดสอบประสิทธิภาพของ Titan ที วี Man นะแต่ว่า มันมี Skibidi อยู่นิดหน่อยเขาว่าอยู่ที่ใกล้ใกล้ๆค่ายค่ายทหารมั้งอืม
ใกล้ๆค่ายทหาร
อืมเราต้องไปเลยผมว่า
โอเคแล้ว เราไปกันสามคนเลยใช่ไหมด็อกเตอร์ไปด้วยใช่ไหม
ใช่ไปกันหมดเลยแต่ว่าอาวุธเนี่ยอาวุธปืนตรงนี้เลยนี่อาวุธปืน
อาวุธปืนโอ้แล้วผมใช้ปืนไหนอะ
เนี่ยเราเอาไอ้กากๆมาเลยก็ได้เนี่ยเพราะว่าเรามาทดสอบประสิทธิภาพของ Titan ที วี Man ไง
โอเคแล้วไททันทีวีแมนมีปืนแล้วยังอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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 
โอ้ยเอ้ย
Cameraman อิจฉาความหล่อเอา
อ๋อ
เอาเอาเอา เอาด็อกเตอร์ด็อกเตอร์จัดการหน่อยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
ยิงยิงยิง
ด็อกเตอร์ยิงยิง
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
อะไรวะ Cameraman ตัวนี้เป็นไรอะ
โอ้
มันบ้าหรือเปล่า
โอ้ยงั้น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 ผมว่าเราไปกันดีกว่าไป
ไปไปไป ว่าแต่บริษัทนี้มีรถไหมเนี่ย
นี่รถที่รวยตายดู
โอเคโอเคไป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 
โอ้ยรถก็ไม่มีต้องมานั่งวิ่งอีกเนี่ยโอ้
เออไหนบอกว่ามีรถวะฮะด็อกเตอร์ขี้จูนี่หว่าเอานี่มันรถเรานี่หว่าเอ้า
เอ้ย น่ะน่ะน่ะ เอ้า เอ้า
นี่ไงรถ
เอ้าไหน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 ขับได้ไหมนี่ ที่ไหนเนาะ
ไหนขับรถได้ไหมโอเคไปเรานั่งรถกันดีกว่า Titan ที
โอ้ยขับ ได้ขับได้
วี Man ว่าแต่ Titan ที วี Man นั่งได้ไหมเนี่ย
อ่านั่งได้ไง
<laughs> ก็ไหวอยู่ก็ไหวอยู่ไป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 
อ่ะเดี๋ยวผมขอขับไปด้วยนะสักครู่
ไปเลยด็อกเตอร์ผมพร้อมแล้ว
ด็อกเตอร์ขับดีๆด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ขับดี
นี่
ด็อกเตอร์ขับดีๆนะรถทะลุแล้วเนี่ย
อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย
โอ้ เดี๋ยวตัวใหญ่เวอร์เลย
อุ้ย
ผมว่า Titan ที วี Man เนี่ยจะต้องขยายร่างนะ
อุ้ยเฮ้ยผมว่าขยายร่างก่อนนะคุณคุณขยายร่างเลยคุณ
ๆไม่บัดพลือนี่
โอ้โอ้โอ้
คุณ คุณรีบขยายร่างเลย
ไม่บัดพลือนี่
ขยายร่างขยายร่างเร็ว
เร็วเร็วเร็วคุณก่อนที่ผมพูดจะจะจะตาย โอ้
ไหนไหนไหนตูมเอ้า
มาเลยมาเลย
เอ้าพื้นเป็นรูแต่ไม่โดน Skibidi
ยิงเลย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 
เอ้าไปโดนพื้นตรงนู้นยิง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 
นี่นี่นี่ นี่โอ้ยอึดมากอึดมาก
อุ้ยผมว่าเราควรให้ Titan ที วี Man ยิงคนเดียวนะอ้าว
อ้าว
ตายแล้วเหรอ
เอาตายแล้วเหรออุ้ย
อ่ะ อุ้ยแสดงว่าไททันตัวนี้โหดมากเลยดิ
อันนี้คือมันกากหรือว่า Titan ที วี Man เราเก่งเนี่ย
Titan ที วี Man เก่ง
อุ้ย
ถ้าให้เราถ้าให้เราสองคนยิงกันเมื่อกี้ไม่ไม่ตายหรอก
โอ้เพราะมันถึกมากนะมันถึกกว่าปกตินะผมว่า
ใช่โอ้โห Titan ที วี Man ผมว่าย่อย่อย่อร่างกลับมาได้แล้ว
ย่อ ย่อกลับมาดีกว่าผมว่า
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะผมเมื่อยคอเนี่ยเออนี่ย่อร่างได้ซะด้วย
อ่าอุ้ย
ทำไมคุณคุณสะกดจิตได้ไหมเนี่ยผมคุณคุณว่า ที วี Man จะสะกดจิตได้นะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
สงสัยยังสะกดไม่เป็น
เอออ๋อยังยังยังมันอ๋ออ๋อ
เอาอันนี้คุณเดี๋ยวคุณย่อได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อ
ใช่แล้ว
อ๋อ
โอ้ย
ใช่แล้ว
อุ้ยงั้นผมว่า
ด็อกเตอร์ตัวเล็กกว่านี้ผมเอาเอามายัดใส่ตูดได้ไหมเนี่ย
อุ้ยอย่าดีกว่าอย่าดีกว่าอย่าดีกว่า
<laughs>
เอ้ยงั้นผมว่ากลับกลับกลับมาร่างปกติดีกว่าคุณผมว่าผมว่ากลับร่างปกติเอ้าโอ้ย
โอ้โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้ยผมผมเดินเหยียบได้เลยเนี่ย
อืม
เย้ยิว
โอ้โห
<laughs>
ยิวจะทำอะไรนะ
น่าน่าน่าจะเหมือนเลโก้แบบตำเท้าเมื่อกี้
งั้นผมว่าเราเราเรากลับอ่าศูนย์วิจัยดีกว่าคุณ
<laughs> เรากลับดีกว่า
กลับดีกว่ากลับดีกว่า
บาย
โอ
ว่าแต่คุณชอบ้ร่างตัวเองไหมเนี่ยอือ
ชอบร่างเก่ามากกว่าตัวนี้มันใหญ่ช้า
เอ้าแล้วคุณแปลงแปลงกลับได้ไหมอ่ะคุณด็อกเตอร์คุณแปลงเขากลับได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้แล้วไปได้ไปเลยสิ
เอ้า อะไรวะ เอาเอาเอาหมุนหมุนหมุน
เอาเอาหมุนหมุนหมุน
โอเคกลับกลับบริษัทเรากันดีกว่า
ๆโอ้ย
โอ
นี่แหวน้เลยเนี่ยไม่ไม่กดเบรกด้วยบอกให้
ไปไปไปด็อกเตอร์แว้นเลยด็อกเตอร์แว้นไปไหนด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
ขับดีๆสิด็อกเตอร์โอ้โหขับไปไหนอืม้
โอ
ไปหมดแล้วไปหมดแล้วไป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 หมดแล้วไปหมดแล้ว
อืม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  โอเค
รถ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไฟ
โอ้โอ้โอ้ โอเคโอเคโอเคผมว่าเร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 าอันนี้เราเดิน
โอ้ย ผมผม ผมว่าไม่ได้เรื่องเลยว่ะผมว่าด็อกเตอร์ไปสอบเถอะใหม่ค่ะเดี๋ยวนะใบขับขี่น่ะ
เฮ้ยผมมีแบบขี่นะคุณคุณทำไปเล่นไปดู
โอ้ย
นี่ไงรถเราปกติอยู่
ไปไปไปกลับสำนักงานดีกว่าแล้วผมอ่ะผมเสร็จหน้าที่แล้วเนี่ยผมต้องกลับบ้านไหม
อ่าต้องไม่กลับกลับทำไมล่ะ
เอาแล้วผมมีหน้าที่อะไรล่ะผมไม่ผมคนนอกเนี่ย
อ้าวคุณก็ต้องอยู่ดิโอ้อะไรเนี่ยคุณมารู้ความลับของบริษัทแล้วคุณจะมากลับบงกลับบ้านไม่ได้
เอาแล้วถ้าผมกลับ
อ๋อ อ๋อ
เอาแล้วรถก็อยู่ตรงนั้นนี่หว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อแล้ว Titan ที วี Man ไปแล้วอ๋ออ๋อ
ไปเอาเอาเอาไปละ
อ๋ออ๋องั้นผมว่าเราขึ้นบริษัทดีกว่าคุณผมว่าเราขึ้นดีกว่า
เอาแล้วคุณไม่ไม่ตามกันแล้วเหรอ
เออผมว่าปล่อยให้เขาสนุกกับร่างใหม่ดีกว่าคุณผมว่า
โอเคผมหวังว่าคุณจะไม่เปลี่ยนร่างผมแล้วกันนะ
ใครบอกแล้ว
เฮ้ยไอ้ด็อกเตอร์พูดอย่างนี้เหรอ
อุ้ยอะไรเนี่ย
อย่ามาเปลี่ยนร่างผมนะ
อุ้ยคุณมาจ่อผมเหรอเนี่ยคุณจ่อผมเหรอเนี่ยผมมีอันใหญ่กว่าแล้ว
โอ้โอ้โอเคโอเคสงบศึกสงบศึกสงบศึกพอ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 
โอ้ อะ
โอเคด็อกเตอร์ งั้นเวลาหลังจากนี้เราก็มาซ่อมที่นี่กันดีกว่าผมว่า ที วี Man เนี่ยทำไว้เยอะเลยนะ
ใช่ผมว่าเรามาซ่อมกันดีกว่า
โอเคไปซ่อมไปซ่อมไป